สวัสดีค่ะเด็กๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนวิทยาศาสตร์กับคุณครูแคทคนเดิมนะคะ วันนี้เราอยู่ในรายชั่วโมงเรียนทักษะวิทยาศาสตร์นะคะ วันนี้คุณครูแคทจะพาเด็กๆไปหาความรู้นะคะ จะเป็นเรื่องอะไรนั้นไปดูกันเลยค่ะ เด็กๆคะ ในรูปเด็กๆเห็นอะไรบ้างคะ อ่า ก็จะมีอะไรคะ ลูกเจี๊ยบใช่ไหมคะ กำลังฟักออกมาจากไข่ใช่ไหมคะ แล้วก็ลูกสุนัขห้าตัวใช่ไหมคะ ซึ่งจะแสดงให้เห็นว่าสัตว์นั้นสามารถออกลูกเป็นไข่และออกลูกเป็นตัวได้นั่นเองเด็กๆคนไหนรู้ไหมคะว่าสัตว์ชนิดใดบ้างที่ออกลูกเป็นตัว สัตว์ชนิดใดบ้างที่ออกลูกเป็นไข่เด็กๆรู้ไหม อ่า เนื้อหาในวันนี้นะคะ เราก็จะไปเรียน ถึงเรื่องวงจรชีวิตสัตว์นั่นเองนะคะ เราก็จะไปเรียนถึงสัตว์ที่ออกลูกเป็นไข่นะคะ และก็สัตว์ที่ออกลูกเป็นตัวนะคะ อ่า วันนี้เราจะเรียนสัตว์ที่ออกลูกเป็นไข่ก่อนนะคะ แล้วจึงฟักเป็นตัวนะคะ ชั่วโมงถัดไปเราค่อยเรียนสัตว์ที่ออกลูกเป็นตัวนะคะ อ่า เด็กๆคะ พร้อมที่จะไปเรียนกับคุณครูแคทหรือยังคะ อ่า ถ้าพร้อมแล้วเด็กๆควรมีสมาธินะคะ และตั้งใจเรียนนะคะ เด็กๆคะ สัตว์บางชนิดออกลูกเป็นไข่ แล้วจึงฟักออกเป็นรูปร่างลักษณะของสัตว์ เมื่อออกจากไข่นะคะ จะมีทั้งรูปร่างลักษณะเหมือนพ่อแม่ แต่มีขนาดเล็กกว่านะคะ เช่น ไก่ใช่ไหมคะ เป็ด เต่านะคะ และจะมีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างลักษณะระหว่างเจริญเติบโตก่อนที่จะกลายเป็นตัวเต็มวัยเหมือนพ่อแม่นะคะ เช่น กบ ผีเสื้อ ยุงนะคะ อ่ะ ขณะที่เราเป็นเด็กใช่ไหมคะ หน้าตาเราก็อาจจะคล้ายคลึงกับคุณพ่อคุณแม่ของเราใช่ไหมคะ เมื่อมีการเจริญเติบโตขึ้นนะคะ เมื่อเป็นวัยรุ่นนะคะ วัยทำงาน วัยชรา และวัยต่อๆไปใช่ไหมคะ เรานะคะก็จะมีอะไรคะ หน้าตาที่คล้ายๆกับบรรพบุรุษของเรา คล้ายๆกับพ่อแม่ของเรานั่นเองค่ะ ก็เหมือนสัตว์นะคะ สัตว์ก็จะมีลักษณะคล้ายคลึงกับพ่อแม่เช่นเช่นกับมนุษย์เรานั่นเองค่ะเด็กๆ อ่ะวันนี้นะคะ เราจะไปดูตัวอย่างนะคะ ชนิดของสัตว์ที่ออกลูกเป็นไข่แล้วจึงฟักออกเป็นตัวนะคะ จะมีรูปร่างลักษณะเหมือนพ่อแม่ และจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ รูปร่างในระหว่างการเจริญเติบโตมีสัตว์อะไรบ้าง ไปดูกันเลยค่ะเด็กๆ อ่า ก็จะมีอะไรคะ อ่า ไก่เห็นไหมคะ อ่า อันนี้คือวงจรชีวิตของไก่นะคะ อ่า ไก่เริ่มจากอะไรคะเด็กๆ อ่า ก็จะมีไข่ใช่ไหมคะ ถ้ามีไข่แล้วนะคะ ไข่นะคะก็จะใช้ระยะเวลานะคะ ในการฟักเป็นตัวนะคะ ก็จะเป็นลูกเจี๊ยบหรือว่าลูกไก่นั่นเองเห็นไหมคะ หลังจากนั้นนะคะ ก็จะไปเป็นอะไรคะ ไปเป็นไก่นั่นเองนะคะ อ่า ก็จะมีปัจจัยนะคะในการฟักไข่นะคะ เห็นไหมคะรูปนี้ อ่า แม่ไก่ก็กำลังนอนนะคะ ฟักไข่ไก่อยู่นะคะ อ่า ปัจจัยก็มีหลายๆอย่างนะคะ ที่ทำให้ไข่นั้นฟักออกมาเป็นตัวได้ใช่ไหมคะ ไหนเด็กๆคนไหนเคยเห็นไก่ฟักไข่บ้างคะยกมือหน่อย หรือว่าบ้านเด็กๆคนไหนเลี้ยงไก่บ้างคะ อ่า ก็จะมีลักษณะแบบนี้นะคะ จากไข่ไปเป็นลูกเจี๊ยบ จากลูกเจี๊ยบก็จะไปเป็นไก่ จากไก่ก็จะมาเป็นไข่นะคะ วนเวียนกันอยู่อย่างนี้ และนี่เราจึงเรียกว่าวัฏจักรชีวิตของไก่นั่นเองค่ะเด็กๆ ต่อมานะคะ ก็จะเป็น วงจรชีวิตของนกกระทานั่นเองค่ะ ไหนเด็กๆคนไหนเคยเห็นนกกระทาไหม อ่า บางคนอาจจะไม่เคยเห็นใช่ไหมคะ แต่ว่าเคยกินไข่นกกระทาใช่ไหม ไข่นกกระทา มีขนาดเล็กหรือใหญ่คะ อ่า มีขนาดเล็กใช่ไหม อ่าและก็มีลายๆใช่ไหมคะมันจะเป็นจุดด่างๆใช่ไหมคะบนไข่ จะไม่สีอ่าเรียบเหมือนสีของไข่ไก่ใช่ไหมคะอ่าก็จะเป็นไข่ใช่ไหมคะหลังจากไข่นะคะก็จะเป็นอะไรคะ อ่าก็จะฟักเป็นลูกนกกระทาหลังจากนั้นก็จะเป็นนกกระทาตัวเต็มวัยใช่ไหมคะอ่าเห็นไหมคะ อ่าต่อไปนะคะ ก็จะเป็นโอ้โหอะไรคะ วัฏจักรของเต่าทะเล อ่าเด็กคนไหนชอบไปทะเลคะเคยเห็นเต่าไหม อ่าหรือนะคะเด็กๆคนไหนที่ไปชมพิพิธภัณฑ์เต่าใช่ไหมคะก็จะเห็นเต่าหลากหลายสายพันธุ์เลยใช่ไหม อ่าแต่เด็กๆรู้ไหมคะว่าวงจรชีวิตเต่านั้นเป็นอย่างไรนะคะเต่านะคะออกลูกเป็นไข่นะเด็กๆอ่า ออกลูกเป็นไข่แล้วก็ฟักตัวมาเป็นลูก เต่าทะเลหลังจากนั้นค่อยเป็นเต่าทะเลโตเต็มวัยนั่นเองเต่าจะฟักไข่ในไหนคะ อ่าในทรายใช่ไหมคะเขาก็จะขุดลงไปในทรายนะคะแล้วก็จะทำการฟักไข่ใช่ไหมคะอ่านี่ก็คือวงจรชีวิตของเต่าทะเลนะคะเด็กๆ อ่าต่อมานะคะก็จะเป็นอะไรคะ วงจรชีวิตของงูนั่นเองอุ้ยไหนเด็กๆคนไหนกลัวงูบ้างอ่าคุณครูแคทก็กลัวเหมือนกันนะคะอู้งูเป็นสัตว์ที่ดุร้ายนะคะบางชนิดก็มีพิษแต่บางชนิดก็ไม่มีพิษใช่ไหมแต่เด็กๆนะคะถ้าเห็นงูนะคะให้รีบออกให้ห่างนะคะและรีบวิ่งไปบอกผู้ปกครองนะคะเราอย่าไปจับงูด้วยตัวเราเองนะเพราะเราไม่รู้ว่างูชนิดนั้นๆหรืองูที่เราเห็นนั้นมีพิษหรือเปล่านะคะอ่ะเราไปเรียนรู้ของชีวิตงูกันดีกว่านะคะอ่ะก็จะออกมาเป็นไข่ใช่ไหมคะไหนเด็กๆคนไหนเคยเห็นไข่งูบ้างอ่าจากไข่งูนะคะก็จะฟักออกมาเป็นลูกงูนะคะจากลูกงูก็จะไปเป็นงูตัวเต็มวัยใช่ไหมคะหน้าตาของงูนะคะก็จะมีลักษณะคล้ายคลึงกันนั่นเองนะคะอุ้ยคุณครูกลัวงูมากเลยนะคะเด็กๆต้องระวังนะอย่าเข้าใกล้นะคะถ้าเห็นก็ต้องรีบวิ่งหนีนะ อ่าต่อมานะคะก็จะเป็นชีวิตของกบอ่ากบอบอบนะคะอ่าหลังจากที่กบนะคะวางไข่นะคะ ไข่ของกบนะคะจะอยู่ในน้ำจะเกาะอยู่บนต้นพืชที่อยู่ในน้ำนะคะจะเป็นลูกกลมๆเยอะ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 ๆเลยนะคะเหมือนในรูปเนาะอ่าหลังจากนั้นนะคะก็จะไปเป็นลูกออสนะคะอ่าลูกออสนะคะหลังจากลูกออสนะคะก็จะเริ่มมีหางแล้วก็มีขานะคะอ่าไปเป็นลูกกบนะคะขณะที่เป็นลูกกบนะคะกบยังมีหางอยู่นะอ่าเห็นไหมคะอ่ายังมีหางอยู่อ่าเมื่อไปเป็นกบ โตเต็มวัยแล้วนะคะหางของลูกออสนั้นก็จะหลุดไปนะคะ เมื่อไปเป็นกบแล้วจะไม่มีหางนะคะอ่าหลังจากเป็นกบแล้วกบก็จะฟักไข่ฟักไข่ก็จะมาเป็นลูกออสหลังจากลูกออสก็จะไปเป็นลูกกบจากลูกกบก็จะไปเป็นกบโตเต็มวัยนะคะอ่านี่แหละค่ะเราเรียกว่าวัฏจักรชีวิตของกบนะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นวัฏจักรของผีเสื้ออ่าเห็นไหมคะกว่าจะมาเป็นผีเสื้อแสนสวยให้เด็กๆได้ชมนั้นนะคะก็จะมีนะคะการวางไข่นะคะผีเสื้อก็จะวางไข่ในใบไม้นะคะเห็นไหมคะก็จะมีไข่นะคะเมื่อเป็นไข่แล้วก็จะฟักไปเป็นตัวหนอนนะคะจากตัวหนอนนะคะหรืออ่า บางคนนะคะอาจจะเรียกว่าบุ้งนะคะอ่าก็จะไปเป็นดักแด้นะคะอ่าดักแด้บางคนนะคะก็กินดักแด้นะคะดักแด้กินได้เนาะอ่าจากดักแด้นะคะก็จะไปเป็นผีเสื้อเต็มวัยนะคะที่มีหลากหลายสีสันและสวยงามนั่นเองนะคะอ่าเมื่อผีเสื้อนะคะ อ่าฟักไข่นะคะหรือออกไข่นะคะก็จะเป็นตัวหนอนจากตัวหนอนก็จะเป็นดักแด้จากดักแด้ก็จะไปเป็นผีเสื้อวนเวียนอยู่อย่างนี้นะคะนี่แหละค่ะเขาเรียกว่าวัฏจักรชีวิตของผีเสื้อนั่นเอง อ่าต่อมานะคะอ่าอะไรคะ อ่าวัฏจักรชีวิตของยุงอ่าเด็กๆคะเด็กๆรู้ไหมว่ายุงนะคะถ้าเมื่อโดนกัดแล้วเราจะเป็นโรคอะไรคะ อ่าไข้เลือดออกนะคะมีอันตรายถึงชีวิตของเราได้ใช่ไหมคะอ่าเด็กๆควรระมัดระวังนะคะอย่าให้ยุงลายกัดนะคะอ่าเมื่อนะคะ ยุงนะคะวางไข่นะคะหนึ่งถึงสองวันใช่ไหมคะอ่าก็จะไปเป็นลูกน้ำใช่ไหมคะจากลูกน้ำนะคะจะอยู่ได้เจ็ดถึงสิบวันนะคะแล้วก็จะไปเป็นตัวโม่งนะคะอ่าตัวโม่งนะคะตัวโม่งนี้จะอยู่ได้หนึ่งถึงสองวันนะคะแล้วก็จะกลายเป็นยุงลายนะคะยุงลายนะคะมีสองเพศนะคะก็คือเพศผู้และเพศเมียนะคะเพศผู้จะอยู่ได้เจ็ดวันนะคะจะอยู่ได้แค่เจ็ดวันนะคะส่วนตัวเมียจะอยู่ได้สามสิบถึงสี่สิบห้าวันนะคะอ่าเพราะยุงตัวเมียนะคะก็จะออกไปดูดเลือดนะคะอ่าของ ใครคะของมนุษย์หรือว่าของเด็กๆนะคะอ่าแล้วก็จะไปฟักไข่นะคะวิธีป้องกันยุงลายทำยังไงบ้างคะอ่าเมื่ออยู่ในที่ชุกชุมเราก็อาจจะอาทาครีมกันยุงพ่นยากันยุงใช่ไหมคะแล้วก็ทำลาย สิ่ง เพาะพันธุ์ของยุงลายใช่ไหมคะเช่นแอ่งน้ำใช่ไหมคะหรือกะลาที่มีน้ำนะคะเราควรคว่ำนะคะไม่ก็โอ่งไหนะคะเราควรหาฝาโอ่งไหไปปิดให้มิดชิดนะคะไม่ให้ยุงลายสามารถไปไข่ในน้ำได้ใช่ไหมคะหรือไม่ก็ใช้ทรายอะเบตใช่ไหมคะอ่าวางลงไปในน้ำนะคะเพื่อไม่ให้ยุงลายไปเพาะพันธุ์หรือไม่ก็หา อะไรคะ ปลาหางนกยูงใช่ไหมคะไปเลี้ยงอ่าปลาหางนกยูงนั้นก็จะกัดกินอะไรคะ อ่าลูกน้ำนะคะที่ ยุงนั้นไปฟักไข่ลงไปนะคะก็จะไม่ สามารถ ออกมาเป็นตัวยุงได้เพราะว่า ปลาหางนกยูงนั้นกินลูกน้ำนะคะของยุงไปแล้วนะคะอ่าต่อไปค่ะ อ่าเห็นไหมคะวันนี้นะคะเราก็ได้เรียนนะคะถึงชนิด ของสัตว์ที่ออกลูกเป็นไข่นะคะแล้วจึงฟักออกเป็นตัวเห็นไหมคะที่คุณครูแคทอธิบายไปข้างต้นนะคะอ่าก็จะ มีรูปร่างลักษณะคล้ายกับพ่อแม่แต่ว่าเล็กกว่าใช่ไหมคะเมื่อมีการเจริญเติบโตนะคะก็จะเป็น โตเต็มวัยนะคะก็จะมีขนาดเท่ากับพ่อแม่ใช่ไหมคะอ่าและมีรูปร่างลักษณะเหมือนกันกับพ่อแม่นั่นเองที่คุณครูแคทยกตัวอย่างไปข้างต้นนี้มีอะไรบ้างคะก็จะมีอะไรคะ ไก่ มีเป็ด มีเต่า มีกบ มีผีเสื้อ มียุง แล้วก็มีงู อ่า ใช่ไหมคะ อ่า วันนี้คุณครูแคทหวังว่าเด็กๆนะคะ จะได้ความรู้นะคะ กับคุณครูแคทไปเยอะแยะมากมายนะคะ และคุณครูแคทก็ขอขอบคุณเด็กๆทุกคนนะคะ ที่ตั้งใจเรียนในวันนี้ อ่า ชั่วโมงถัดไปนั้น เราก็จะไปเรียนถึงเรื่องสัตว์ที่ออกลูกเป็นตัวนะคะ เด็กๆคะ เราจะมาเจอกันในชั่วโมงถัดไปนะคะสำหรับวันนี้คุณครูแคทขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่นะคะ